สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ พบกับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเรานะคะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะคุณนิพนธ์คะมาดูหุ้นกันหน่อยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
จริงๆแล้วลงมา
ครับ
2 วัน พอวันนี้คุณนิพนธ์มาหุ้นขึ้นเลยนะคะ
ครับ ก็ rebound ต่อจากเมื่อวาน
rebound ต่อจากเมื่อวานค่ะมาดูกันนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้แหมเซ็ตลงไปทดสอบที่ระดับ 1,560 จุดนะคะแล้วก็เด้งขึ้นมาค่ะ ก็เลยติดลบลงไปนิดหน่อย แต่ก็ถือว่ามีแรงเทขายนะคะ แล้วก็ติดลบติดต่อกันตั้งแต่เปิดปี 2558 ติดต่อกัน 2 วันเลยวันจันทร์วันอังคารวันนี้เปิดบวกนะคะ ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะลบหรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะ ดัชนีล่าสุดนะคะอยู่ในแดนสีเขียวแล้วนะคะ หลังจากที่ปิดลบไป 2 วันค่ะ ล่าสุดนะคะขึ้นมา 4.93 จุดค่ะที่ระดับ 1,482.51 จุด มูลค่าการซื้อขาย 4,500 ล้านบาทนะคะ5อันดับหลักทรัพย์ K-Bank ขึ้นมาไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ค่ะ True Corporation ย่อตัวเล็กน้อย ตัวของทีมขึ้นมา 6% นะคะ Advance ค่ะ ย่อเล็กน้อยนะคะ และ KTB บวก 1% ค่ะ ไปค่ะ ไปดูที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันนะคะ จริงๆแล้วราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะคุณผู้ชมยังคงลงต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ ส่วนภาพของ ดัชนีก็มีความผันผวนคละเคล้ากันไปนะคะ ดาวโจนส์ยังคงลงไปอีก 130 จุดค่ะ NASDAQ ลบ 59 S&P ลง 17 ฝากฝั่งของยุโรปแดงกันทั่วหน้าค่ะ กลับมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียบ้านเรากันนะคะ โตเกียวบวก 61 ค่ะ สิงคโปร์บวก 19 ฮั่งเซ็งฮ่องกงลบ 59 นะคะ เวสเทไต้หวันบวก 35 อินโดนีเซียบวก 26 จุดค่ะ ตลาดหุ้นมาเลเซียลบ 9 และโซลบวก 2 จุดค่ะ เรามาที่ SET Index บ้านเรานะคะ ไม่รู้ว่าแรงขายจะสะเด็ดน้ำหรือยังนะคะ เพราะว่าเช้านี้เปิดเขียวแล้วนะคะ คุณนิพนธ์คะ 1,483.38 จุด
ครับ
คุณนิพนธ์ประเมินเซ็ตยังไงคะ
ก็ต้องดูเย็นนี้ถ้า
ค่ะ
volume น้อยนะฮะแล้วบวกได้
ค่ะ
volume น้อยนะครับ
volume น้อยคือประมาณไหนคะ เมื่อวานถือว่าน้อยไหมคะ
40,000ก็ 40,000 ถือว่าน้อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งน้อยยิ่งดีอ่ะ
volume น้อยแล้วบวกได้นั่นแสดงให้เห็นว่าแรงขายน้อยลงไปแล้วใช่ไหมคะ
บวกได้ แสดงว่าแรงขายของต่างชาติเนี่ยเริ่มน้อยลง
ค่ะ
นะครับคือถ้าเราดูตลาดเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเล่นขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็คงไม่ไปคาดหวังเซ็ตมากแต่หุ้นเนี่ยจะเป็นหุ้นตัวเล็กๆนะครับที่คนไทยเล่นที่ฝรั่งไม่มี
ค่ะ
นะฮะเราก็ไม่ทราบว่าต่างชาติเขาจะขายหรือเปล่าแต่เขามีหุ้นอยู่ที่เราแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เป็นแสนแสนล้านนะเขาจะขายไหมนะฮะก็จะเป็นลักษณะที่ ต้องรอกันอยู่นะฮะแล้วผมคิดว่าเราก็คงไม่ได้ยอมที่ให้ลงนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นดูแล้วกรอบดัชนีน่าจะเป็นแบบไหนคะ
กรอบเป็นซีก็อยู่ที่ 1,500 1,483 นะฮะ
ค่ะ
1,500 นะฮะแนวต้าน2แนวต้านเนี่ย
ค่ะ
ส่วนข้างล่างก็อยู่ที่ 1,422 แนวรับนะครับ
ค่ะ
1,422 กับ 1,375 คงอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ คงอยู่ในกรอบนี้ก่อน
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
เพราะหุ้นใหญ่ขึ้นไม่ได้
หุ้นใหญ่ก็ดูเหมือนสลับกันนะคะเขียวบ้างลบบ้าง
ก็จะต้องสถาบันมาซื้อแล้วก็วิเคราะห์สถาบันจะมาซื้อเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
ค่ะ ค่ะ
LTF ก็หมดไปแล้วนะฮะเพราะหุ้นใหญ่ที่ใครเล่นอีกก็มีป๊อปเทรดเล่นก็เล่นหุ้นน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปตท.ปตสผ.นะก็เล่นแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับคงไม่ได้มีทิศทางอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดก็คือถ้าตลาดยืนๆแล้วเดี๋ยว ตอนช่วงบ่ายก็วันนี้เล่นหุ้นอะไรกัน
ค่ะ
ก็จะเล่นเป็นรายตัวอยู่แบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับตลาดก็จะเป็นลักษณะแบบ คือถ้าใครไม่เทรดก็อยู่บ้านเฉยๆ
ค่ะ
นะครับใครคิดจะซื้อลงทุนก็ต้องรอให้มันลงแบบแรงๆ
ค่ะ
นะครับแบบถึง375แล้วซื้อแล้วคือกำไร 10-20% ก็ขายไปแล้วก็นั่งรอใหม่
ค่ะ เล่นรอบแบบนั้น
ตลาดจะเป็นแบบนี้เพราะเงินมันหายจากตลาดหุ้นไป
ค่ะ
200,000 กว่าล้านนี่มันเยอะนะ
ค่ะแล้วปี 2558 นี้คุณนิพนธ์มองยังไงกำหนดกลยุทธ์ยังไงดีคะ
ครับ กำหนดกลยุทธ์ยังไงผมคิดว่าก็คงเรามองกรอบก่อนว่า 1,400 1,600 1,400 1,600 ใช่
1,400 1,600 คือ 1,400 ลงมาซื้อ 1,600 ขึ้นไปขายก่อน
ใช่ใช่
นะคะคือทั้งปีอาจจะผันผวนแบบนี้
ใช่
ค่ะก็คือจับจังหวะเป็นรอบก็จะมีโอกาสได้กำไร
นะครับ ใช่
แล้วก็หุ้นกลุ่มไหนคะที่เราควรที่จะเข้าไปซื้อในช่วงที่เซ็ตลงมา 1,400 ค่ะ
ถ้าพูดถึงการลงทุนนะครับก็ต้องเป็นหุ้นพื้นฐานก็ต้องเป็นกลุ่มสื่อสาร
ค่ะ สื่อสาร
นะครับกลุ่มสื่อสารแล้วก็กลุ่มน้ำมันเนี่ยผมว่าน้ำมันมันลงแรงแล้วล่ะเมื่อวานก็ลง 3-4 เหรียญนะฮะใกล้ๆ40
ค่ะ
เหรียญที่เราคาดแล้วล่ะแล้วมันคงมี
ค่ะ
reversal นะครับถ้าน้ำมัน reversal ก็จะมีกลุ่มน้ำมันปตท.สผ.เนี่ย PTGC
แต่ว่ายังไม่กลับตัวนะคะ
ยางตัวนี้ยางตัวนี้ต้องดูแล้วให้ติดตามดู
ค่ะ เรามีโอกาสเห็นน้ำมัน 30 กว่าเหรียญไหมคะ
คือเวลาถ้า ก็ว่าไปได้เรื่อยๆนะครับแต่การลงลักษณะแรงๆนี้นะก็ผมคิดว่า
ค่ะ 30 กว่าเหรียญ
อีกวันสองวันนะแต่คืนนี้ลงสัก7
ค่ะ
เหรียญนี้น่าจะ reversal เลย นะครับแต่ถ้ายังลง 2 เหรียญ3
แต่ถ้าเกิดไม่ลง
เหรียญอันนี้ยังไม่ reversal อ่ะก็ลงไป30
ก็คือ
เหรียญก็ได้
ยังไม่มีจุดกลับตัวคือยังคงลง
ใช่ไม่มีที่กลับตัว
ดีไม่ดีก็อาจจะลงหลุด40ไป
ถ้าคืนนี้ลง10 เหรียญเลยเนี่ยการ reversal อาจจะเกิดขึ้น มันต้องลงแบบแรงๆอ่ะ
ค่ะก็คือลงแรงก็ฟื้นเร็วแบบนี้
นะฮะ ก็จะเป็นสัญญาณ reversal ขึ้น
ค่ะแต่ถ้าเกิดไม่ลงแรงก็คือเหมือนว่าเป็นแนวโน้มขาลงไปเรื่อยๆค่ะ
นะครับ ก็จะ ลงไปแล้วก็ยืนออกข้างแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะฮะ
อย่างนี้น่ากลัวกว่านะคะ
ไม่น่ากลัวเพราะเราใช้น้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
หมายถึงหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะคะ
ใช่ คุณน้ำมันก็อย่า
ค่ะ
เพิ่งไปยุ่งนะฮะแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นคือตัวใหญ่ก็ยังมากันไม่ค่อยครบนะคะจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูหุ้นรายตัวกันหน่อยนะคะแล้วก็มาดูโอกาสในการลงทุนกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าในช่วงที่2ของ Stop Loss นะคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหรมาเจอกัน Nation TV และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี 58 พบกวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ 21-22 กุมภาพันธ์ 2558 สำรองที่นั่งผ่าน Facebook /Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม 023383681-2
กลับเข้าสู่ Stop Loss ในช่วงที่ 2 ค่ะ เรายังคงนั่งอยู่กับทางกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ ช่วงนี้เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นนะคะคุณผู้ชมคะทยอยโทรเข้ามากันค่ะ ปรับพอร์ตกันตั้งแต่ต้นปีนะคะ คุณนิพนธ์บอกว่ากรอบดัชนีลงทุน 1,400 รับ 1,600 ขายค่ะ ซื้อหุ้นตัวไหนดีนะคะ ทยอยโทรเข้ามาค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มาดูหุ้นกลุ่มพลังงานกันซะหน่อยนะคะแหมราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบ 5 ปีเลยนะคะไม่รู้ว่าจะลงไปอีกลึกขนาดไหน เชื่อว่าหลายคนติดหุ้นอยู่นะคะ เอาใจช่วยค่ะสำหรับกลุ่มพลังงานจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงนะคะ ต้องขอรบกวนคุณนิพนธ์ดูกราฟเป็นลายตัวให้เลยนะคะปตท.โดยเฉพาะปตท.สผ.
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ PTGC รวมไปถึงโรงกลั่นด้วยค่ะ
ครับเราดูกราฟปตท.ก่อนนะฮะ
ค่ะ
จะเห็นว่าในระยะยาวเนี่ยนะครับก็มีแนวรับอยู่ที่294นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในช่วงของการลงแหละนะฮะ
ค่ะ
มันลงอยู่นะเห็นไหมฮะลงอยู่นะครับแต่ยังอยู่ในแนวโน้มขึ้นนะฮะยังขึ้นได้ จากขึ้นมาเนี่ยก็คือ ยังเป็นแนวโน้มขึ้นในระยะยาวเนี่ยยังไม่ได้เสียส่งนะฮะ
ค่ะ
ส่วนในระยะกลางเนี่ยก็ยังเป็นลงอยู่นะครับกำลังจะเกิด
ค่ะ
death cross ตรงนี้นะครับโดยมีแนวรับสำคัญก็ไอ้ตรงเส้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย317เนี่ยนะครับลงไปก็ได้แต่ต้องขึ้นมาปิดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะไม่ดีอันตัวนี้ถ้าตัดลงมาแสดงว่าอันนี้ลงต่อนะครับระยะสั้นก็เป็นลักษณะของถ้าเราเห็นก็คือขึ้นมาตรงนี้มี
ค่ะ
volume นะครับขึ้นมา volume หายนะครับลักษณะนี้น่าจะวิ่งต่อกลับขึ้นไป นะครับแต่ก็ลงมาอีกอยู่ดีแสดงว่ากลุ่มพลังงานตัวปตท.เนี่ยเป็น
ค่ะ
sideway แล้วนะครับ
อืม
300 350แถวนี้นะครับ
ค่ะ 300 350 ก็คือ sideway
ต่อไปก็ปต ท.สผ.ใช่
สผ.นี่ยังจะลงอีกไหมคะ
พวกนี้เพราะว่าต้องรอนะฮะต้องรอปตท.นี่เป็นเรื่องแก๊สนะครับแต่
คือปตท. นี่จะซื้อก็ยังไม่ควรซื้อใช่ไหมคะ
อ๋อยังครับเล่นรอบอย่างเดียว
ค่ะ
คือมันขึ้นมาเราก็คือถ้าเหนือ320 330ขึ้นไปก็ขายไปเถอะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวพอลงมาต่ำกว่า310ก็ซื้อคืนทำนองนี้นะครับน่าจะเกิดอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะคราวนี้มาดูปตท.สผ.นี่จะเกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันเลย
หนักหน่อยนะคะสผ.
เพราะว่าสผ.เนี่ยเวลาเขาตีราคาสผ.เนี่ยเขาตีสต็อกน้ำมันนะฮะแล้วก็คูณบาร์เรลเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็จะดู
ค่ะ
value นะครับเอา NAV ไปหารเอาจำนวนหุ้นไปหารแล้วหา NAV ออกมานะครับ ก็อยู่ในช่วงของเราจะเห็นว่าก็ไม่ได้ทำ new low นะครับหลังจากที่เซตขึ้นไป 1,530 แล้วปรับฐานนะครับสผ.ไม่ทำ new low volume ก็ลดลงนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่านะครับเงินบางส่วนเนี่ยมันออกจากกลุ่มของธนาคารเนี่ยนะครับมันกลับไปอยู่ที่กลุ่มน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า ในการลงทุนจริงๆแล้วเนี่ย ในไม่ว่าจะเป็นตราสารอะไรเนี่ยมันเป็นทฤษฎีผลประโยชน์นะฮะราคาน้ำมันลงมาขนาดนี้มีคนเสียผลประโยชน์แน่นอนและการที่ราคาน้ำมันต่ำกว่า50เหรียญเนี่ยมันต่ำกว่าต้นทุนการผลิต
ค่ะ มันน่าจะต่ำลงไปอีกไหมคะ
แม้กระทั่งน้ำมันที่บอกว่าเจอกันใหม่ shale gas เลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้นทุนก็66เหรียญเพราะนั้นน้ำมันลงมาเพื่อ
ค่ะ
reversal
แต่ยังไม่เห็นนะคะจุดกลับตัวอย่างนี้คนติดสผอยู่ยังไงดีคะซื้อถัวได้ไหมคะหรือว่ามันจะหลุด100 บาทไหมคะ
นะครับ ยังไม่เห็นจุดกลับตัว ก็ต้องซื้อนะครับเราดูนะแถวๆนี้ลงมาไม่ volume มันน้อยลงเนี่ยนะ
ค่ะ
volume น้อยลงโดยเฉพาะถ้าลงไปที่100แล้ว volume หายเลยเนี่ยอันนี้เขาเรียก double bottom ต้องซื้อ
ถ้า volume หายแต่ตอนนี้ volume เป็นไงคะยังไม่หาย
ใช่ volume ก็
double bottom คืออาจจะต่ำแล้วเป็นจุดต่ำสุดแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สะท้อนนะคะว่าเป็นแบบนั้น
เป็นจุด ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีสิทธิ์หลุด100ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ก็มีสิทธิ์ฮะถ้าลงมาที่100แล้ว
มีสิทธิ์ค่ะ
volume มากมากอีกนะครับ
อย่างนี้คนติดสูงๆค่ะคุณนิพนธ์ควรจะซื้อเพิ่มเพื่อถัวทุนลงมาไหมคะเพราะว่าเรา
มากๆเนี่ยนะครับ ต้องรอ reversal
ต้องรอจุดกลับตัวของราคาน้ำมัน
คือรอให้เป็นสัญญาณกลับตัวอาจจะไปซื้อกลับที่ตรงที่ผ่านนะฮะ
ค่ะ
อาจจะไปซื้อกลับที่ 123ก็ได้แล้วเป็นขาขึ้นแล้วก็ได้เพราะว่าถ้ามันยังไม่เป็นขาขึ้นจริงๆอ่ะไปซื้อเงินมันยิ่งจมจมจม
ค่ะ ค่ะนั่น ค่ะเพราะว่ามันก็ sideway แบบนี้ sideway down
ไม่ใช่เวมันอาจจะลง down ลงไปอาจไป 76 บาทใหม่ก็ได้
ค่ะ sideway down โอ้โห
ซึ่งอันนี้เป็นภาษาทางเทคนิค
ค่ะ
ว่าผมคิดว่าเรื่องของน้ำมันเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของคนทั้งโลกเพราะฉะนั้นไม่มีใครไปครอบงำมันได้มันก็จะเป็นไปตามทฤษฎีผลประโยชน์ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
demand supply นะ
อืม
ครับเป็นทฤษฎีผลประโยชน์เลยนะครับของคนทั้งโลกซึ่งวันหนึ่งที่คนที่เขาเสียประโยชน์มากๆนะฮะคือพ่อค้าน้ำมันวันนี้เขาจะได้ประโยชน์อยู่จากการที่เขา
ค่ะ
short future น้ำมันลงมา
ค่ะ
เขาก็ยังสบายใจอยู่แต่วันหนึ่งไอ้ที่กำไรที่ได้จาก short future มันหมด
ค่ะ
นะครับเขาก็ต้องกลับมาทำราคาน้ำมันขึ้นเหมือนเดิมเพื่อให้ขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับของผลประโยชน์ของระดับโลกนะน้ำมัน
อืม ค่ะ
นะครับมีคนที่เกี่ยวข้องแล้วส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องน้ำมันเป็นเศรษฐีทั้งนั้นแหละ
อืม
ไม่ใช่คนอย่างพวกเรานะครับ
ค่ะ
เป็นพวกเศรษฐีใหญ่ๆที่สุดในโลกทั้งนั้น
ค่ะงั้น
เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเองมัน
เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเองนะคะ GG ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
นะครับเราดูที่100 บาทที่เหมือนกันฮะ
เหมือนกันค่ะถ้างั้นเปิดสายเลยนะคะไปที่สายของคุณหมวยก่อนสายแรกนะคะคุณหมวยสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญ
อยากถามล็อกเล่นะคะ
ค่ะ
ติดอยู่7.50 บาทมันจะไปไหมฮะ
ติดเท่าไหร่นะคะ
7.50 บาทค่ะ
ค่ะ ล็อกเล่หน้ากระดาน4.26 บาทค่ะติด7.50 บาทแก้พอร์ตยังไงดีคะคุณนิพนธ์คะ
ก็ติดมานานมากนะครับ
ตัวของล็อกเล่นะคะราคาหน้ากระดาน4.26 บาทนะคะเช้านี้ก็เขียวบวกขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆแต่ว่าดูเหมือนจะยังคงนิ่งๆนะคะเดี๋ยวรอคุณนิพนธ์ดูกราฟให้นะคะ
ก็ระยะยาวก็เริ่มปรับฐานนะครับแล้วก็ ไม่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ระยะกลางก็เริ่มที่จะลงด้วยนะฮะ
ค่ะเอ๊
แก้ยังไงมันคือติดนานเนี่ยนะครับนานมากนะฮะติดตั้งแต่รุ่นหวยออนไลน์ครั้งแรกหรือเปล่าไม่ทราบนะ7
ติดสูงอะค่ะ
บาทนี่ติดยอดดอยเลยนะฮะ ก็ติดแถวๆนั้นก็ต้องถือรอแล้วไหมครับไม่ก็คือ5 บาทขาย4 บาทซื้อทำนองเนี้ยนะครับ เพื่อแก้ไขทีละบาทนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็
แต่มันต้องทำเป็นนะฮะคนที่จะทำแบบว่า5 บาทขาย4 บาทซื้อต้องทำเป็น
ค่ะเหมือน
ต้องใจเย็นแล้วนิ่งนะฮะแล้วถ้าพลาดไปก็ต้องไปดูตัวอื่นอย่าไปติดว่าเราจะต้องแก้ไขคือเวลาเราติดหุ้นเนี่ยให้เราคิดใหม่ว่าเราแก้ไขพอร์ตของเราไม่ให้ขาดทุนโดยไปผ่านหุ้นตัวอื่นก็ได้
โดย ไม่จำเป็นต้องตัวนี้ก็ได้นะคะ
เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้บริหารล็อกเร่ที่จะไปแก้ปัญหาว่าล็อกเร่ให้มันต้องกำไรแล้วราคาหุ้นมันขึ้นไง
ค่ะ ค่ะ
เรากำลังเข้าใจผิดไงพอเราติดหุ้นล็อกเร่เนี่ยเราก็พยายามที่จะไปแก้
ค่ะ
ให้ขายหุ้นล็อกเร่ให้ได้เท่าทุนหรือไม่ขาดทุนน่ะซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของนักลงทุนมันเป็นเรื่องของเจ้าของบริษัทเขา
ค่ะ เราไปแก้ด้วยตัวอื่นก็ได้นะคะ
เราไปแก้ด้วยตัวอื่นก็ได้
ขอให้พอร์ตเราบวกก็พอ
ใช่ขอให้พอร์ตระบวกก็พอแล้วก็ไปหาหุ้นประเภทเดียวกับล็อกเร่แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่มันลงมาข้างล่างใช่ไหมครับพอเขาเล่นกันก็ซื้อเข้าไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นล็อกเร่มันเราจะเห็นว่ามันเรียงลงเลยเห็นไหมฮะมัน
แล้วตัว ค่ะ
rebound ขึ้นมาแต่มันก็เรียงลง
ค่ะ
นะครับแล้วติด7 บาทก็ติด 50% นะครับไม่ทราบว่ามากไหมถ้ามากก็เอามาสักครึ่งหนึ่งลองมาทำดูนะครับ
ค่ะ
ลองแก้ไขดูนะฮะ
ลองแก้ไขดูนะคะก็อาจจะเป็นการ
ครับ
short against port แบบนั้นซื้อ4
ใช่
บาทขาย5 บาทนะคะก็จับจังหวะนะคะ
ใช่ เอาสักครึ่งหนึ่งมาทำดู
ครึ่งหนึ่งนะคะมาต่อที่สายคุณเอกนะคะคุณเอกสวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
จะถาม PS ครับ
ตัวไหนนะคะ
PS ครับ
Property Perfect นะคะ
PS พฤกษา
ปรึกษา
อ๋อพฤกษานะคะค่ะซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ครับ 34ครับ
3.4 เหรอคะ
34
34 นะคะ ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
กลุ่มของพวกนี้จะเห็นว่าผมมองว่ากลุ่มอสังหาเนี่ยผมว่าพีคแล้วนะ
ค่ะ
ผมมองว่าพีคไปแล้วนะครับไม่น่าจะมีกำลังวิ่งขึ้นอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเป็น sideway down อันนี้เขาเรียก wedge นะฮะเนี่ยลงมาต่อเนื่องหลายเดือนมาแถวนี้ก็คิดว่าต่ำแล้วนะครับลองดูแนวรับที่ 25.70 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าจะวิ่งกลับไหม
ก็เพราะฉะนั้นเราซื้อได้ไหมคะหรือเราควรทำยังไงดีคะติดอยู่30
นะครับ
กว่าบาทเนี่ยค่ะ
คือหุ้นพอกราฟระยะยาวเป็นแบบนี้มันเหมือนกับว่ามีเท่าไหร่ยอมติดแค่นั้นดีกว่า
ค่ะ
นะครับอย่าไปติดเพิ่ม
เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทน
ครับมันยังไม่ม้วนขึ้นเลยระยะสั้นเห็นไหมครับเรียงแบบ classic bear เลยคือเป็นหมีเลยขายก็ไม่ได้เพราะมันต่ำแล้ว
คืออาจจะลง sideway down ลงไปอีกแบบนั้น
ครับขึ้นมันก็คงยากที่จะขึ้น
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเขาเรียกติดหุ้นอ่ะ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าลงทุนแล้วกันว่า PS ก็มีกำไรดีนะครับโดยระยะกลางเห็นไหมฮะเนี่ย
ค่ะ
MACD ตัด zero line ลงมาแล้วเนี่ยมันเริ่มเหนื่อยแล้ว
ค่ะก็อาจจะลงอีกไม่มาก
ลงอีกไม่มากใช่
แต่ขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องยืนเก็บของออกข้างแล้ว
เอาใจช่วยนะคะ
นะครับ
ค่ะก็ลงทุนตัวอื่นนะคะมาต่อที่สายคุณก้อนะคะขอไปสายสุดท้ายแล้วกันนะคะคุณก้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สอบถามตัว BTS ราคาเข้าซื้อได้หรือยังคะ
ค่ะ
จะไปที่ 9 บาทหรือเปล่าคะ
BTS ตอนนี้9 บาท 85 สตางค์นะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะซื้อ BTS นะคะ
BTS ถ้าจะซื้อก็ต้องดูว่าเป็นหุ้นที่น่าซื้อนะไม่ถึงว่าเราต้องซื้อเราคิดว่าเราเป็นนักลงทุนที่เอายิว
ค่ะ ค่ะ
ผลตอบแทนจากการลงทุนจาก BTS นะครับคงไม่ใช่คิดเพื่อจะเอาส่วนต่างราคากับมันนะฮะเพราะฉะนั้นการซื้อหุ้นพวกนี้ต้องซื้อตอนที่วิกฤต
ค่ะ ตอนนี้วิกฤตยังคะ
หมายถึงว่าอย่างวันที่ลงไป 975 ลงไปแรงๆปึ้งลงมาแรงๆเนี่ย 9 บาทเลยเอาซื้อแล้วก็
ค่ะ อ๋อ คือเซ็ตลงแรงๆอย่างนี้แล้วก็หุ้นพวกนี้ลงกระหน่ำโดนกระแทกตามด้วย
ซื้อแล้วก็ถือใช่ ค่อยซื้อ ซื้อแล้วก็วิธีคิดก็คือวิธีคิดจะถือคือว่ายิวมันคุ้มนะ
ซื้อ
มันมากกว่าเงินฝากนะมันได้
ค่ะ
5% นะอะไรทำนองนี้นะครับ
ถ้าอย่างนี้มาดูที่กราฟหนึ่งค่ะ9 บาท 85นี่จะขึ้น10ไหมคะหรือจะลงไป9คะ
ที่กราฟก็ BTS ที่เราดูเลยนะครับ
หรือว่าเราต้องรอกระแทกอีก
เราดูจุด stop loss ถ้าหลุด9.50 บาทปิดหลุด 9.50 บาทเมื่อไหร่ก็คือ
ค่ะ
stop loss อ่ะ
อย่างเช่น
ดูแค่นั้นพอ
ค่ะอย่างตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ยที่ลงมาอย่างเงี้ยคือวันที่เซ็ตลงแรงๆแบบนั้นใช่ไหมคะ
แต่มันปิดไม่ต่ำกว่านี้ฮะ
เราก็คือซื้อตอนช่วงจังหวะ
ใช่ซื้อจังหวะนั้น
ที่กระแทกลงมาแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่กระแทกเลยค่ะคุณนิพนธ์
ใช่
BTS ซื้อได้ไหมคะ
ไม่กระแทกก็คือรอขาย
ยังไม่ซื้อนะคะ
ไม่ซื้อ
รอก่อนนะคะงั้นขอแนวรับหน่อยค่ะเผื่อกระแทกลงมา
ใช่ แนวรับก็ดูตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆสุดเลยนะฮะก็จะเป็น9.50
ค่ะ
บาทเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ9.50 บาทนะครับ
ค่ะประมาณ9 บาท50
ตัวนี้ขึ้นไปนี่ก็ต้องเป็นขึ้นไปเพื่อขายนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสูงกว่า10 บาทก็ขายนะฮะ
ค่ะขออนุญาตมาดูกลุ่มสื่อสารให้นิดนึงนะคะคุณนิพนธ์มองว่าปีนี้น่าจะมาเหมือนกันนะคะหลังจากที่สื่อสารเงียบๆไปอะค่ะ
ครับ ก็โครงสร้างของสื่อสารเราดู
แต่วันนี้ก็ดูเหมือนแดง
Advance แล้วกันนะครับ
ค่ะมาที่ Advance ค่ะ สั้นๆนะคะ
ถ้าเราดูสื่อสารเราจะเห็นว่าโครงสร้างของพวกนี้เริ่มกลับ
ค่ะ
มาดีนะฮะเดี๋ยวเราดูกราฟระยะยาวเห็นไหมครับก็คือเริ่มม้วนขึ้นนะครับเห็นไหมครับเริ่มมองขึ้นไหมฮะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะมันขึ้นหมดเลยระยะยาวระยะกลางก็เห็นขึ้นไหมฮะ
ค่ะ
ขึ้นหมดระยะสั้นก็คือปรับฐานอยู่นะฮะลงมาก็เดี๋ยวรอให้ลงมา
ค่ะ ค่ะ
oversold ก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
แถว220อะไรทำนองนี้นะฮะแต่มันอยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ลองลุ้นไปก็จะมีการประมูลก็ประมาณกรกฎาคม
ค่ะ
4G
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็
คือหุ้นพวกนี้เวลาซื้อดูจุด stop loss อย่างเดียวนะฮะ stop loss แรกหลุดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
248 หลุดไปแล้วนะครับอันนี้ระยะสั้นต้องขายแล้วนะครับแล้วก็ดู
ค่ะ
stop loss ใหญ่ก็คือ237นะครับ
ค่ะ
ห้ามหลุด237
สุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์ย้ำกลยุทธ์อีกนิดนึงนะคะตอนนี้ก็เซ็ตยังคงบวกอยู่นะคะก็แกว่งขึ้นไปบวกสุดก็6จุดเองนะคะยังไปไหนได้ไม่ไกลจริงๆนะคะ
ถ้าคิดลงทุนต้องรอให้เซ็ตลงไป 1,400 ลงไปแรงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมพูดมันอาจจะขึ้นไป 1,500 นะอย่าไปสนใจมัน
ค่ะ
เดี๋ยวมันลงให้ถ้าลงแล้วก็คือว่าถ้าลงเราจะซื้อ
ค่ะ
ถ้ามันขึ้นเราไม่ซื้อนี่นักลงทุนถ้านักเก็งกำไรนะครับก็เช้าๆนั่งดูไปนะครับแล้วดูหุ้นตัวไหนวอลุ่มเริ่มเข้าช่วงเช้านะครับตัวเล็กๆเอาเงินสัก
ค่ะ
10% 20% น้อยๆเข้าไปเล่น
น้อยๆนะคะย้ำ
หลายตัวเยอะแยะไปหมดนะฮะที่
ค่ะ
เขาเล่นกันทีมนะฮะต้องดูวันนี้นะครับ
ค่ะ
AEC EPG BWG นะครับ
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดนะครับไม่รู้หุ้นไหนก็ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเอา
ตั้งจุด stop loss ด้วยนะคะ
นะครับ
ตั้งจุด stop loss แล้วก็ใช้เงินน้อยๆนะคะ
ใช่ส่วนคุณรับเหมาก็
ค่ะ
ITD 6 บาท50ซื้อ7บาท50ขายเลยนะก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
หาดูนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่
ไม่มีสาระของการลงทุนก็คือว่าเน้นไปที่ของการเก็งกำไรระยะสั้น
จะเป็น เก็งกำไรระยะสั้นก่อนนะคะ
ในหุ้นตัวเล็ก
ค่ะในหุ้นตัวเล็กส่วนคนที่รอลงทุนรอก่อนนะคะ
รอลงทุนเนี่ยรอฟันโฟจากเมืองนอกไม่มาก็รอ3 5 4 ปี5 ปีไปเลยไม่ถึงลงทุนระยะยาว
โอ้ ค่ะระยะยาวระยะกลางหน่อยนะคะ
นะครับ ครับ ระยะกลางก็คือสัก 50% ลงมา
ค่ะ
1,400 เล่นรอบ 1,600 ขายอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ ชัดเจนนะคะคุณนิพนธ์กำหนดกลยุทธ์ให้เรานะคะแล้วก็ได้แง่คิดมากมายนะคะโดยเฉพาะวิธีการแก้พอร์ตนะคะอย่าไปหลงรักหุ้นตัวเดิมซ้ำๆนะคะทั้งที่หุ้นตัวนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานที่ดีแล้วนะคะก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะคะแล้วก็แก้ไขพอร์ตค่ะเอาใจช่วยติดตามรายการ
ครับ
Stop Loss เราจะโตไปด้วยกันนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องกราบขอบพระคุณค่ะกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหรมาเจอกัน Nation TV และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี 58 พบกวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ 21-22 กุมภาพันธ์ 2558 สำรองที่นั่งผ่าน Facebook /Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม 023383681-2